กระทู้ถามที่ หนึ่งจุดสามจุดสี่ นะครับ กระทู้ถามแยกเฉพาะเรื่องเรื่องที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เรื่องการแก้ไขปัญหาการจราจรบริเวณ ถนนอโศกดินแดง นะครับ ตัดถนนกำแพงเพชร เจ็ด ของท่านประเดิมชัยบุญช่วยเหลือ ถามท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ตามที่สำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมได้มีหนังสือแจ้งว่า กระทู้ถามเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีพิจารณาแล้วมีบัญชามอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นผู้ตอบชี้แจงกระทู้ถามแทนนั้นแต่เนื่องจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมติดภารกิจสำคัญจึงได้มอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เอ้ยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ ยัง ยังติดกระทรวงเกษตรหลายกระทู้ติดต่อกันสามกระทู้นะครับ เป็นผู้ตอบชี้แจงกระทู้ถามแทนนะครับ ในการนี้เพื่อประโยชน์ในการตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะ ผมได้อนุญาตให้ผู้แทนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมสนับสนุนข้อมูล ในการตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะดังนี้นะครับ หนึ่ง นายอนุชา อ้นอิ่มนะครับวิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษหัวหน้ากลุ่มงานสัญญาณไฟจราจร สอง นายณัฐพลมากศรี นายช่างไฟฟ้าชำนาญงาน กลุ่มงานสัญญาณไฟจราจร สามพันตำรวจโทนวัฒน์ ประภาสวัฒน์ รองผู้กำกับการ จราจรสถานีตำรวจมักกะสัน สี่นายสุรพงษ์ เมียนมิตรผู้อำนวยการกองจัดระบบการจราจรทางบกนะครับ ต่อไปก็ขอเชิญท่านประเดิมชัย ได้ถามกระทู้นะครับแล้วก็เชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้เตรียมตอบกระทู้นะครับเชิญครับ
ครับกับเรียนท่าน ประธานสภาที่เคารพ กับผมนายประเดิมชัยบุญช่วยเหลือ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยเขตห้า ดินแดงห้วยขวาง ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบคุณท่านประธานนะครับที่ได้กรุณานะครับบรรจุในเรื่องของกระทู้นะครับที่กับผม ได้นำเรียนนะครับเพื่อที่จะได้สอบถามผู้เกี่ยวข้อง ต่อกรณีเรื่องของการแก้ไข ปัญหาการจราจรนะครับที่ บริเวณถนนอโศกดินแดงนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่มีถนนกำแพงเพชรเจ็ดนะครับได้ตัดผ่านถนนอโศกดินแดง ซึ่งถ้าท่านประธานได้ผ่านไปนะครับทางบริเวณนะครับแถวตั้งแต่รัชดามุ่งหน้าไปทางพระรามสี่นะครับก็จะเห็นว่าสภาพปัญหาการจราจรทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นติดค่อนข้างมาก ในช่วงระหว่างนะครับถนนรัชดานะครับกับถนนเพชรบุรีตัดใหม่จะมีถนนอโศกดินแดงพาดผ่านนะครับไปนะครับยัง ถนนพระรามสี่หรือว่าสุขุมวิทนะครับแต่ก่อนที่จะถึงบริเวณแถวนั้นนะครับในปัจจุบันทางหน่วยงานได้มีการก่อสร้างนะครับถนนที่เรียกว่าถนนกำแพงเพชรเจ็ดนะครับขนานกับถนนเพชรบุรีตัดใหม่เพื่อเป็นการแบ่งเบาหรือว่าเป็นการระบายการจราจร ในช่วงที่ผ่านมานะครับจะต้องมีการใช้ตำรวจนะครับไปอำนวยความสะดวกในเรื่องการที่จะ ใช้เป็นจังหวะในการปล่อยสัญญาณให้รถนะครับที่จะ มุ่งหน้าจากถนนกำแพงเพชรเจ็ดนะครับจากถนนเพชรอุทัยที่จะไปยังนะครับ ข้างสถานีรถไฟ มักกะสันนะครับและรวมทั้งที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับหรือว่าจะมุ่งตรงไปยังถนนพระรามสี่นะครับที่ เข้าถนนอโศกไปพระรามสี่นะครับ ในข้อเท็จจริงอย่างนี้นะครับทำให้ปัญหาซึ่งนะครับ ในจังหวะของการปล่อยรถนะครับที่จะระบายการจราจรเนี่ยนะครับบางครั้งนะครับมันก็ส่งผลกระทบนะครับพัวพันยาวไปถึงถนนรัชดานะครับยาวไปถึงถนนพระรามเก้าและรวมทั้งนะครับ การชะลอชะลอตัวนะครับในถนนอโศกนะครับที่มาจาก ทางถนนประชาสงเคราะห์ ขออนุญาตในการที่จะเรียนถามท่านประธานนะครับว่าในข้อที่หนึ่งนะครับว่าในส่วนของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งมีหน้าที่โดยตรงในเรื่องของการที่จะดูแลในเรื่องการแก้ไขปัญหาการจราจรนะครับ ไม่ทราบว่าทางหน่วยงานนะครับมีนโยบายอย่างไรในเรื่องของการที่จะแก้ไขปัญหาการจราจรในบริเวณถนนอโศกดินแดงโดยเฉพาะในช่วงของการ ที่มีถนนกำแพงเพชรได้มีการตัดผ่านก็ขออนุญาตเรียนถามท่านประธานครับ
เชิญรัฐมนตรีตอบครับ
ครับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพนะครับผมนายอธิรัฐรัตนเศรษฐ์ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับวันนี้ผมก็ได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับให้มาตอบกระทู้ของท่านสสผู้ทรงเกียรติครับท่านประเดิมชัยบุญช่วยเหลือนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่านนะครับที่ท่านเป็นห่วงเป็นใยผู้ใช้ถนนย่านอโศกรัชดานะครับแล้วก็เป็นอย่างเหมือนที่ท่านว่านะครับเส้นนั้นผมก็ได้มีโอกาสสัญจรผ่านอยู่บ้างก็เป็นเส้นที่ มีการจราจรค่อนข้างคับคั่งโดยเฉพาะ ช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็ทางกรุงเทพมหานครเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็ในการแก้ไขปัญหาระยะสั้นก็คือช่วงเช้านะครับช่วงเวลาเร่งด่วนก็คือตั้งแต่ช่วงหกโมงครึ่งถึงแปดโมงครึ่งนะครับก็จะมีการเปิดเกาะกลางถนนอโศกดินแดงตรงบริเวณจุดตัดอโศกเจ็ดนะครับให้รถที่มาจากแยกถนนเพชรอุทัย ตัดถนนกำแพงเพชรเจ็ดวิ่งเข้าถนนกำแพงเพชรเจ็ดนะครับมุ่งหน้าข้ามแยกอโศกเจ็ดเข้าถนนกำแพงเพชรเจ็ดมุ่งหน้าแยกนิคมมักกะสันเจ็ดออกแยกมิตรสัมพันธ์และถนนนิคมมักกะสันนะครับหลังจากนั้นนะครับเวลา แปดโมงครึ่งการจราจรเป็นปกตินะครับเราก็จะปิดเกาะกลางให้รถที่มาก็วิ่งเลี้ยวซ้ายเข้าถนนอโศกดินแดงมุ่งหน้าสู่อโศกเพชรเพื่อใช้เส้นทางเพชรบุรีตัดใหม่ เข้าอโศกมนตรีนะครับแล้วก็ที่ทางสตช.ก็ได้จัดเหมือนที่ท่านสสได้บอกนะครับก็เบื้องต้นในช่วงเวลาเร่งด่วนก็ได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจในการมาอำนวยความสะดวกจัดระเบียบสัญญาณจราจรทุกๆเช้านะครับแต่ในส่วนการแก้ไขปัญหาระยะยาวตรงนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ขอความร่วมมือไปทางกรุงเทพมหานครนะครับสำนัก การจราจรและขนส่งนะครับก็ขอให้ติดตั้งสัญญาณไฟจราจรบริเวณแยกอโศกเจ็ดนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะสามารถรองรับและระบายรถจากรถเพชรบุรีตัดใหม่แล้วก็จะบรรเทาปัญหารถติดไปได้ครับก็ขออนุญาตตอบคำถามแรกครับผม
เชิญท่านสสถามครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับที่ได้กรุณาตอบนะครับ ใน คำถาม ที่สองนะครับก็คือว่า ในเรื่องของการบริหารจัดการ ในการแก้ไขปัญหาการจราจรนะครับ นอกจากจะมีตำรวจนะครับที่ มีหน้าที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ทราบว่าในส่วนของ เอ่อทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการประสานกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการดูแลเรื่องของการแก้ไขปัญหาจราจรอย่างไรหรือไม่นะครับและรวมทั้งนะครับขออนุญาตสอบถามนะว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับหน่วยงานต่างๆนั้นนะครับได้มีการประชุมหรือว่าได้มีการวางแผนในการแก้ไขปัญหา ในบริเวณนี้อย่างไรนะครับขออนุญาตต่อไปนิดหนึ่งนะครับว่า ในกรณีของถนนอโศกที่มุ่งหน้าไปทางพระรามสี่นะครับนอกจากการที่เราจะแก้ไขปัญหาตรงบริเวณถนนกำแพงเพชรเจ็ดแล้วเนี่ยครับ หลังจากที่เลยจากกำแพงเพชรเจ็ดไปเนี่ยมันจะเป็นถนนเพชรบุรีตัดใหม่ เลยจากเพชรบุรีตัดใหม่ข้ามคลองแสนแสบไปเนี่ยนะครับก่อนที่จะไปถึงสุขุมวิทนะครับมันจะมีมหาวิทยาลัย ประสานมิตรอยู่ซ้ายมือ ซึ่งในข้อเท็จจริงในปัจจุบันเนี่ยนะครับในบริเวณตรงนั้นโดยเฉพาะช่วงชั่วโมงเร่งด่วนในตอนเช้าเนี่ยจะมีผู้ปกครองไปส่งลูกไปโรงเรียนเนี่ยรวมทั้งนักศึกษามสวไปเรียนหนังสือเนี่ยค่อนข้างมาก ก็อาศัยช่วงจังหวะในการเดินข้ามถนนโดยที่ไม่มีอุโมงค์หรือว่าสะพานลอยในการเดินข้ามซึ่งการที่มีผู้ปกครองส่งเด็กข้ามถนนรวมทั้งนักศึกษาข้ามถนนไปยังมสวเนี่ยครับมันก็จะส่งผลทำให้ นะครับการชะลอตัวของรถจากอโศกมุ่งหน้าไปสุขุมวิทเนี่ยนะครับชะลอตัวค่อนมากค่อนข้างมากซึ่งมันก็จะพัวพันมาถึงแยกไฟแดงเพชรบุรีตัดใหม่แล้วก็จะพัวพันมาถึงแยกไฟแดงในอนาคตที่จะเกิดขึ้นที่กำแพงเพชรเจ็ดซึ่งนะครับไฟแดงจากกำแพงเพชรเจ็ดไปถึงเพชรบุรีตัดใหม่นะครับระยะทางไม่เกินแปดสิบเมตรนะฮะซึ่งมันจะพัวพันค่อนข้างมากงั้นตรงนี้ผมขออนุญาตนำเรียนท่านประธานผ่านไปถึงทางท่านตรีนะครับถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าถ้าจะกรุณาได้พิจารณาเพื่อแก้ไขปัญหาในจุดตรงนี้ด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้การจราจรในบริเวณถนนอโศกเนี่ยครับเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะเรื่องของการก่อสร้างสะพานลอยคนเดินข้ามหรือจะพิจารณาสร้างเป็นอุโมงค์นะครับในการที่จะให้คนรอดนะครับไม่ให้มีการตัดกระแสคนที่จะต้องเดินผ่านบริเวณผิวจราจรในบริเวณถนนอโศกตรงหน้ามสวเนี่ยนะครับก็จะเป็นประโยชน์งั้นตรงนี้นะครับก็ขออนุญาตเรียนถามว่าได้มีการพิจารณาร่วมกันของหน่วยงานหรือว่าได้มีการพูดคุยในการหาทางออกเรื่องพวกนี้อย่างไรบ้างหรือไม่ครับท่านประธานครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีอธิรัฐตอบครับ
ครับขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานที่เคารพนะครับก็หลักๆนะครับก็คือหน่วยงานหลักตรงนี้ก็เหมือนอย่างที่ท่านสสได้พูดไว้ก็คือคนรับผิดชอบหลักก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็ได้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ขอความร่วมมือที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ที่เป็นหน่วยสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นกทมหรือแม้แต่การรถไฟนะครับเพราะว่าในการติดตั้งสัญญาณไฟพื้นที่ตรงนั้นก็เป็นพื้นที่ของการรถไฟซึ่งการรถไฟก็ให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็ยังยกเว้นค่าธรรมเนียมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยอำนวยจัดระเบียบในตรงนั้นนะครับแล้วในส่วนเรื่องของสะพานข้ามแยกหรืออุโมงค์ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะรับไปประสานในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปครับผม
ครับ ท่านประเดิมชัยมีอะไรยังติดใจไหมครับเพราะว่าถามได้สองครั้งนะครับปกติ
ครับขอบคุณท่านประธานครับก็ ต้องขอบคุณท่านประธานและขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับที่ได้กรุณานะครับ ช่วยรับเอาปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นปัญหาของคนกรุงเทพมหานครจริงๆโดยเฉพาะในเรื่องของถนนอโศกซึ่งมันเป็นวงแหวนรอบในนะครับที่ผ่านมาทางถนนรัชดาภิเษกนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับที่ท่านได้กรุณาได้ รับนะครับในการที่จะไปดูในเรื่องของปัญหาที่ยังไม่ได้แก้ก็ต้องขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับนะครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นการจบกระทู้ถามแยกเฉพาะที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกเรื่องการแก้ไขปัญหาจากการจราจร บริเวณถนนอโศกดินแดงถนนตัดถนนกำแพงเพชรเจ็ดนะครับต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีอธิรัฐ รัตนเศรษฐ์นะครับที่กรุณาให้เกียรติกับทาง